สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันต่อนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับ ก็จะมาใช้นะครับการใช้งานฟังก์ชัน if and สำหรับทดสอบแบบหลายเงื่อนไขนะลองมาดูนะครับเงื่อนไขที่เรากำหนดมานะครับ ก็คือว่าให้ตรวจสอบค่ายอดสั่งซื้อนะครับว่ามากกว่า 50 และค่าราคากล่องนะครับมากกว่า 1,000 หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ก็ให้ส่วนลด 10%จากเงินรวม กรณีที่เป็นเท็จก็จะให้ส่วนลด 5%จากเงินรวมนะครับ เราใช้ฟังก์ชัน if and นะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะทดสอบเงื่อนไขเพิ่มนะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะเพิ่มเงื่อนไขนะครับ ค่าราคากล่องเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่ง and นะครับจะเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้นคือจริงทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีอื่นนะครับก็จะเป็นเท็จนะครับเรามาดูการใช้งานฟังก์ชัน if and นะครับสำหรับทดสอบแบบหลายเงื่อนไขนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นก็พิมพ์ if ครับนี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะพิมพ์คำว่า and เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขนะแรกที่เราต้องการตรวจสอบนะครับ นั่นก็คือคลิกที่เซลล์ยอดสั่งซื้อครับเราต้องการทดสอบว่ายอดสั่งซื้อมากกว่า 50 ก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าครับ มากกว่า 50 นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขแรกนะครับ ต่อมาครับคั่นด้วยคอมมานะครับ เงื่อนไขที่ 2 ที่เราต้องการทดสอบนั่นก็คือ ราคากล่องครับ คือเซลล์นี้นะครับ มากกว่า 1,000 นะครับ ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดมานะครับวงเล็บปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับคั่นด้วยคอมมานะครับ ถ้าเกิดว่ายอดสั่งซื้อมากกว่า 50 และราคากล่องมากกว่า 1,000 นะครับ เงื่อนไขเป็นจริงก็จะให้ส่วนลด 10%นะครับ จากเงินรวม ก็ต้องคูณด้วย 10% เปอร์เซ็นต์นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้คือกรณีที่เงื่อนไขนะครับทั้งสองเงื่อนไขที่เราทดสอบเป็นจริงนะครับ คือจริงทั้งคู่นะครับ ก็จะให้ส่วนลด 10% กรณีที่เป็นเท็จครับ คั่นด้วยคอมมากรณีที่เป็นเท็จก็จะให้ ส่วนลด 5% นะครับ ก็จะพิมพ์ F4 แล้วก็ให้ส่วนลดนะว่าคูณด้วย 5% นี่นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะครับให้ถูกต้อง Enter ครับ คราวนี้นะครับก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ ให้เราทำการ Copy สูตรนะครับ ดับเบิลคลิก นี่นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะจัดรูปแบบนะครับให้สวยงามได้ นี่นะครับก็ผมก็จะสรุปนะครับ ลองคำนวณดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ